สาธุเจ้าค่ะ ชื่อคุณวราพรเชฟเฟนนะคะ มาจากเยอรมันเจ้าค่ะ เล่นชื่อแพรวค่ะ ฟังธรรมจากท่านพระอาจารย์นะคะ ก็เลยเข้าใจในพระอรรถพระธรรมที่ท่านพระอาจารย์เทศน์นะคะ แล้วมีประโยคนึงที่ท่านพระอาจารย์บอกว่า ไม่ให้ประมาทในเพศในวัยนะคะ หมดลมหายใจเมื่อไรคือหมดโอกาสสร้างบุญกุศลให้ตัวเอง ก็เลยไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ในความประมาทเจ้าค่ะ คือมีโอกาสก็จะทำบุญ ทำบุญทั้งออนไลน์ทั้งมาทำเองที่วัดนะคะ ถ้ามีโอกาสถ้าทางวัดบอกบุญใดๆก็จะทำบุญออนไลน์กับทางวัดทุกบุญเจ้าค่ะ แล้วปีนี้ก็เป็นปีที่สองที่ได้มีโอกาสมาบวชเจ้าค่ะ ก็เลยอยากบวชให้ตัวเองแล้วก็บวชบูชาธรรม ทดแทนบุญคุณพ่อธรรมแม่ธรรมคือพระอาจารย์กับคณะแม่ชีที่วัดป่ามงคลธรรมเจ้าค่ะที่ให้ความรักความเอ็นดู แล้วก็บวชให้แม่ทางโลกให้ทุกๆดวงจิตนะคะที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นอานิสงส์ผลบุญให้ตัวเองด้วยเจ้าค่ะ เป็นบาทเป็นฐานในการใช้ชีวิตเออมีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมก็จิตใจสงบขึ้นนะคะ ทำอะไรก็มีสมาธิสติเพิ่มขึ้นนะคะ ปกติก็จะเป็นคนโมโหร้ายเอาแต่ใจค่ะ แต่ว่าได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้มาฟังพระธรรมคำสอนของท่านพระอาจารย์ ก็มีความรู้สึกว่าเข้าอกเข้าใจในพระธรรมคำสอนของท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ ก็เลยมาปฏิบัติเรื่อยๆ แล้วก็ให้โอกาสตัวเอง พระอาจารย์บอกว่าให้พรหมวิหารสี่ตัวเอง ก็มาพรหมวิหารสี่ให้ตัวเอง เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้ตัวเอง แล้วก็เอาไปต่อยอดที่ทำงานที่บ้านครอบครัวหรือที่ต่างๆนะคะ ที่เราไปเราก็ได้เมตตาคนอื่นด้วยนะเจ้าค่ะก็อยากขอเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ได้เห็นวิดีโอนี้หรือว่าทางวัดบอกบุญหรือคนใกล้เคียงเพื่อนสนิทมิตรสหาย ก็อยากให้ทุกคนให้โอกาสตัวเอง เหมือนคุณแพรวนะเจ้าคะ ให้ได้มีโอกาสมาสะสมบุญสั่งสมบารมีให้ตัวเอง เจ้าค่ะ วันที่หนึ่งถึงเก้ากันยาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นการจัดงานพุทธรำลึกครั้งที่สองเจ้าค่ะ บูชาภพที่เกิดกำเนิดที่มี อยากให้ทุกคนมาให้ของขวัญให้กำลังใจตัวเอง ให้กำลังใจชีวิตในการเกิดนะเจ้าค่ะ <laughs> สาธุ